สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่ง นำเพื่อนๆมาชมบอนสีโบราณอีกต้นหนึ่งนะครับที่มีความสวยงาม นะครับผม เป็นบอนสีที่ชื่อว่า หลวงราชเสน่หานะครับ หลวงราชเสน่หาเนี่ยจะเป็นบอนใบยาวนะครับ โทนสีของใบเนี่ยจะออกเป็นสีแดงนะครับต้นนี้ยังไม่แก่มากนะครับ เพราะฉะนั้นใบเนี่ยจะออกเป็นโทนประมาณ ยังชมพูชมพูอยู่นะครับ กระดูกใบเนี่ย ก็จะเป็นประมาณเขียวเขียวน้ำตาลน้ำตาลปนๆกันอย่างนี้นะครับผม ส่วนสะดือก็จะเป็นสีประมาณชมพูม่วงนะครับ ผมซูมให้เพื่อนดูนะครับนะครับชมพูม่วงๆนะครับผม หูใบนี่ก็จะติดกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีสะโพกออกไปอย่างนี้นะครับ ก้านใบก็จะเป็นสี สีเขียวนะครับเพื่อนๆ สีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนๆนะครับ ดูดูใต้ใบนะครับ ใต้ใบก็จะเป็นออกชมพูเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก้านใบจะแทงมาที่สะดือนะครับแต่ว่าจะเลย หูใบมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับสีสวยนะครับเป็นชมพูนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงมาได้สักประมาณพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนดินละเพราะว่ารู้สึกว่า เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับปลายใบจะแหลมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ทรงใบเขาก็คล้ายๆบอนประเภทใบยาวทั่วไปนะครับเหมือนพวกฮกหลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จะสวยงามนะครับสีจะ ค่อนข้างหวานๆนะครับ เป็นชมพูเขียวน้ำตาลเหลืองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีแค่อยู่แค่สองใบนะครับต้นนี้นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่งเนี่ยยังกัดสีชมพูไม่มากนะครับ จะมีสีเขียวอยู่เยอะกว่านะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็เห็นไหมฮะดูสะดือนะครับแล้วก็ก้านใบสีเขียวนะครับ สะดือเป็นชมพู ปนปนม่วงนิดๆนะครับ กระดูกใบเนี่ยนะครับ เป็นสีเขียวๆนะครับ เป็นช่องเป็นช่องนะครับเส้นพร่านะครับ ปลายใบแหลมเลยนะครับ เนี่ยนะฮะใต้ใบก็จะเป็นสีไปในโทนเดียวกับ ด้านบนนะครับถ้าเกิดเขียวก็จะออกเขียว เห็นเห็นชัดขึ้นมานะครับ เป็นบอนสีสวยงามอีกต้นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆสีเขาน่ารักดีนะครับ ผมว่ามันเป็นแบบชมพูปนส้มๆนิดๆนะครับหวานนะครับออกเป็นพาสเทลพาสเทลหน่อยนะครับ เดี๋ยวแก่ตัวมากับสีน่าจะเข้มกว่านี้นะครับ ผมก็กำลังรอดูพัฒนาการของเขาอยู่เหมือนกันว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำแล้วก็มีสะสมอยู่ที่บ้านก็ บอกข้อมูลมาบ้างเพิ่มเติมได้นะครับผมแลกเปลี่ยนกันครับจะได้ช่วยๆกันสะสมนะครับ นี่นะครับ หลวงราชเสน่หานะครับ สวยงามนะครับบอนสีเก่าโบราณของไทยอีกต้นหนึ่งนะครับ ช่วยๆกันสะสมนะครับเพื่อนจะได้เก็บไว้ให้ลูกหลานเราได้ชมกันต่อไปในอนาคตนะครับผม วันนี้บ้านสวนลุงติ่งก็ขอ จบ คลิปเกี่ยวกับบอนสีโบราณหลวงราชเสน่หาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆเลยครับเพื่อนๆที่รับชมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ